When I see your monster, and they're so brave and chasing. I see your monster, I see your pain. Tell me your problems.
โอเคนะฮะทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับนายชัยของดีมีไปชมฐานนะครับผม วันนี้พอดีว่ามีสาวให้ไปหาครับน้องๆ ไม่อยากจะอะไรหรอก จะจัดให้ตามคำขอครับ ไกลแค่ไหนก็ไปอะครับแค่บอกว่าอยากเจอ น้ำมันเธอก็ไม่ไกลครับผม เอาหน่อยละกัน วันนี้มาคนเดียวนะครับผม เอา125 LED มาครับ ไม่ได้เอา Dream หรือ Sonic มานะ พอดีว่าไปไกลนะทุกคน ไกลอยู่นะ ตอนนี้ใกล้ถึงเลยแหละ ดูครับบรรยากาศรอบข้างอย่างเยี่ยมมาครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะ แต่น้องบางคนก็ว่า ให้ออกทริปนะครับผม แต่คือว่าเพื่อนมันไม่ให้ความร่วมมือนะ มันไม่ค่อยมีคนอยากไปด้วยเลย เวลาไปไหนมาไหนผมก็ไปคนเดียวนะ เวลาขับรถเล่นก็ไปคนเดียวครับผม ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ จะเยอะนะ เวลาช่วง เย็นๆหรือ ตอนดึกนะครับผม ไปเป็นกลุ่มเลยครับ เดี๋ยวนี้เขาไปทำงานกันหมดแล้วแหละ ไปเรื่อยๆครับผม80 ถึง 100ประมาณนี้แหละวิ่งไล่แค่นี้นะครับผมเป็น125เดิมๆครับผม ปลาวาน สีน้ำเงิน เฮ้ยจนไม่ค่อยสวยว่ะ ต้องระวังนะ อีก100 เมตรโค้งอันตราย ต้องดูป้ายด้วยนะ ดูถนนอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคน หรือมีป้ายเตือนอะไรเราจะได้รู้ทัน เมื่อยคอจะระครับหมวกกันน็อกมันหนักนะ ก็เลยได้เจอสาวแล้วเว้ยเฮ้ย เจ็บนะครับผมโอ้โหผมนี่แบบว่า อย่างชอบอะครับ เพื่อนๆก็น่าจะชอบนะครับผม ไม่ใช่แฟนนะทุกคน รถค่อนข้างเยอะนะครับผม ดูครับรถบรรทุกรถ อะไรต่ออะไรรถยนต์นี่ค่อนข้างเยอะนะครับผม ต้องระวังครับ อย่างเยอะครับ บรรยากาศสวยจัดครับรอบข้าง เขียวชอุ่ม น่าจะฝนตกดีนะครับแถวนี้แถวบ้านผมนี่ แห้งแล้งจัดเลยครับ ช่วงฤดูฝนนี่มันไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยตกนะครับผม ปกตินี่จะได้ใส่เบ็ดนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่แล้วเลย ถนนเนาะถนน แต่ก่อนนี่โคตรชอบอะครับแบบว่าชอบไปดักหนูยิงนกอะไรแบบนี้นะ ไปกับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ผมก็ติดฝึกงานนะครับ เดือนหน้าจะไปฝึกแล้ว ไม่น่าเบื่อชิบหาย แต่ละวัน ตื่น นอนทำงานแต่เช้าครับผม น่าเบื่อจัดอะครับ เรียนจบแยกย้ายกันครับผม พอแล้วกับสาขานี้ อยู่ทำ YouTube กันดีกว่าครับผม ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าภายใน1 ปีนี้มัน ช่องผมนะ จะเติบโตแค่ไหนกันเชียว อยากรู้เหมือนกัน กำลังใจก็คือคนดูนะครับทุกคนไม่ใช่ ผู้ติดตามครับผมกำลังใจคือคนดูไม่ใช่ผู้ติดตามประมาณนั้น ถ้าผู้ติดตามเยอะแล้วไม่มีคนดู มันก็งั้นๆแหละมันไม่มีกำลังใจหรอกครับ เดี๋ยวเปิด GPS ดูก่อนละกันผมเองก็ไม่เคยมานะ ค่อนข้างไกลกันเลยทีเดียว แต่ว่าทำเพื่อทุกคนนะครับ อยากได้คลิปครับผม แต่นี้เขากำลังซ่อมแซมถนนอยู่นะ ถนนรอยต่อเป็น มีเยอะครับ ถ้าแถวๆที่เขาว่า ซ่อมแซมอยู่นะครับผม ดูครับนี่แหละมันจะเป็นแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆแล้วกัน ไกลแล้วนะครับผม อีกประมาณน่าจะ10 โลนี่แหละ เอ๊ะไปรุ่น110ว่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผม นี่ครับสาว น่ารักอะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าครับผม <laughs> กลับแล้วนะครับ